าม
ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีครับผมนักเรียนร้อยไกรวิทย์ พงศ์สิริวัฒน์ชั้นปีที่สอง ตอนไซเบอร์หนึ่งที่ยี่สิบ ในวันนี้จะมาพูดถึง คำสั่งยุทธการในการปฏิบัติ ในเวลากลางคืน ครับ โดยกำลังฝ่ายข้าศึก ประกอบด้วยข้าศึกจำนวนประมาณหนึ่งหมวดปืนเล็ก การปฏิบัติ ข้าศึกเคลื่อนย้ายลงมาจาก บ้านท่ามะปาง เข้ายึดครองพื้นที่ บนเขาดิน เพื่อสร้างสถานการณ์เกื้อกูล ต่อการรบไปยังบ้าน บ้านสองหนองห้อง ที่ตั้งและขีดความสามารถ ข้าศึกวางกำลังบริเวณบ้านเขาดิน พิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้า ถึง คิว อาร์ สองศูนย์ศูนย์เก้าห้าห้า สามารถทำการรบได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพขวัญกำลังใจดี สามารถเพิ่มเติมกำลัง ร้อยหนึ่ง หนึ่งสองห้าภายใน หนึ่งชั่วโมง หนทางปฏิบัติของข้าศึก เป็นเป็นไปได้มากที่ข้าศึก ต้องยึดที่กำลัง บริเวณพื้นที่ดัดแปลงที่มั่นตั้งรับ และ วางเครื่องกีดขวาง อัตราต่อฝ่ายเรา ข้าศึก ตั้งรับคล่องตัว ลวงให้เราเข้าตีในกำลังเคลื่อนที่ที่เร็ว จากหน่วย ยานเกาะ เข้าปฏิบัติแตกหักต่อหน่วยดำเนินการ กำลังฝ่ายเรา ภารกิจและเจตนาหน่วยเหนือสองระดับ ร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตี เพื่อยึด ครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน เพื่อสร้างภาวะเกื้อกูล หมวดเบอร์เล็กที่หนึ่ง ร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง ยึดครองพื้นที่บริเวณ เขาดิน บ้านเขาดินเพื่อสร้าง ภาวะเกื้อกูล ในการขยายผลการรุก ภารกิจหน่วยข้างเคียง หมู่เล็กที่สอง เป็นส่วน ปฏิบัติแตกหัก ในการตะลุมบอล ในจุดหมายก็ หน่วยปืนเล็กที่สาม สร้างสภาพเกื้อกูลให้หมวดปืนเล็กที่หนึ่ง โดยระวังป้องกันทางทิศเหนือ หมู่ปืนกลเป็นส่วน ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลให้หมู่ปืนเล็ก ตั้งฐานยิงในการสนับสนุนแก่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง จากหลังจากนั้นก็เข้าตำลุมบอล ที่พิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดหกเก้าเก้าสี่ เพื่อสร้างภาวะเบิกกูลของการปฏิบัติแตกหักของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง ภารกิจหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง เข้าตีที่หมายกอ ในวันที่ยี่สิบเวลา ตีสามตุลาคมปีหกหก เพื่อเอาชนะการตั้งรับข้าศึกและยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดินพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก และสร้างภาวะเกื้อกูลในการขยายการลุกรานของ ร้อยชก ที่หนึ่ง แนวความคิดในการปฏิบัติ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเข้าตะลุมบอลต่อที่จุดหมายกอ โดยที่ส่วนหนึ่งของหมู่ปืนเล็ก ที่หนึ่งเป็นส่วนดำเนินกลยุทธ์ และเข้าตีโอบจากด้านหลัง เข้าตะลุมบอลต่อที่หมายกอจากทิศใต้รวมกับหมู่ปืนเล็กที่สอง โดยอยู่ทางปีกซ้าย เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา ความมุ่งหมายในการปฏิบัติเพื่อเอาชนะการตั้งรับของข้าศึก กิจกรรมสำคัญ คือเข้าตะลุมบอลที่หมายกอ เอาชนะและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมาย สามารถยึดครองที่หมายได้ ก่อนเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ตุลาคม ปีหกหก ไม่มีการสูญเสียจากการยิงฝ่ายเดียวกัน ไม่สร้างเงื่อนไขต่อพลเรือน กลยุทธ์แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสี่ขั้นตอน ขั้นตอนการวางแผนเตรียมการ เริ่มจากผบ.หมู่รับคำสั่งจากผบ.หมวด เพื่อเตรียมของเคลื่อนย้ายผ่านจุดออกตี ขั้นการเคลื่อนที่ เริ่มต้นเมื่อเคลื่อนย้ายออกจากจุดออกตี ขั้นตอนการปฏิบัติณที่หมาย เริ่มต้นเมื่อ ปรับรูปขบวนแล้วเสร็จ ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัด ระเบียบใหม่ เริ่มต้นเมื่อผบ.หมวดรายงานผลการปฏิบัติให้กับผบ.หมวดเรียบร้อยแล้ว ขั้นการวางแผนและเตรียมการ หลังจากออกคำสั่งยุทธการ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งซักซ้อมการปฏิบัติหน้าที่หมายของหมู่ ตรวจสภาพความพร้อมของหมู่ และซักซ้อมร่วมกับหมู่ปืนเล็ก ขั้นการเคลื่อนที่ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเคลื่อนที่ออกจากจุดออกตี เป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งโดยรับผิดชอบเป็นหมู่นำ โดยนำขบวนหมู่แถวตอนเรียงหนึ่ง เทคนิคการเคลื่อนที่แบบเคลื่อนที่จุดแยกหมู่ ตั้งแต่การติดต่อสื่อสารทางสายกับบก.หมวด เคลื่อนที่ต่อไปยังแนวปรับรูปขบวน วางกำลังเป็นหมู่หน้ากระดาน ชุดยิงกออยู่ปีกซ้าย ชุดยิงขออยู่ปีกขวา ขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่หมาย หลังจากหมู่ปืนกลเปิดฉากการยิง เมื่อได้รับสัญญาณพลุสีแดง เปิดอาวุธทุกชนิด ฉากการยิงด้วยอัตราเร็วสูง ไปยังที่หมายกอเป็นเวลาเพียงแค่หนึ่งนาที จากนั้นเปลี่ยนซองกระสุนติดดามปลายปืน เมื่อได้รับเสียงสัญญาณสีเขียว เข้าตะลุมบอลต่อที่หมายร่วม ร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่สอง วางกำลังเสริมความมั่นคง แนวจำกัดการลุกของข้าศึก ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว วางกำลังเสริมความมั่นคงโดยการให้ชุดยิงกอทางปีกซ้าย และชุดยิงขออยู่ทางปีกขวา หัวหน้าชุดยิงสำรวจภาพกำลังพลยุทโธปกรณ์และแจ้งให้ผบ.หน่วยรับทราบดำเนินการปฐมพยาบาล เฉลี่ยกระสุน หากมีการสูญเสียจัดกำลังพลของชุดยิงปฏิบัติหน้าที่ทดแทนได้ และทำการส่งกลับหน่วยสายแพทย์ สาม การยิงหมวดคหกสิบร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งยิงสนับสนุนตามขั้นการปฏิบัติดังนี้ ขั้นการเคลื่อนที่ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุน เมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สอง หมู่ปืนเล็กกล และหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับยิงสนับสนุนกระสุนส่องสว่าง เหนือที่หมายกพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าห้า ภารกิจหน่วยรอง หัวหน้าชุดยิงควบคุมการเคลื่อนที่ และการยิงให้เป็นไปตามคำสั่งผบ.หมู่ หมู่ปืนเล็กกลยิงเป้าหมายทหารราบเป็นกลุ่มน้อย หรือพวกยานพาหนะไม่หุ้มเกราะเพื่อข่มขู่และทำลาย พลยิงคหก คสี่สิบมิลลิเมตร ยิงทำลายข้าศึกในพื้นที่อับกระสุนและยานพาหนะ พลปืนเล็ก ที่หนึ่งและพลปืนเล็กที่สองใช้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายเป็นบุคคล คำแนะนำในการประสานงาน ลำดับเหตุการณ์เวลา ผ่านจุดตัวตีเวลา ตีสามวันที่ยี่สิบเดือนตุลาปีหกหก ต้องผ่านจุดแยกหมู่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงปรับรูปขบวนเสร็จไม่เกินสองชั่วโมง ยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่าสามชั่วโมง ความต้องการหัว ข่าวสารสำคัญของผู้บังคับบัญชาความต้องการหัวข่าวสำคัญ ทุกอย่างที่ส่งผลต่อภารกิจต่อไปเช่นแผนที่โทรศัพท์แผ่นบริวาร เอกสาร มาตรการควบคุมจุดออกตีอยู่ในบริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปด เก้าแปดสาม จุดแยกอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดเจ็ด เก้าเก้าสอง แนวปรับรูปขบวนของบริเวณถนนในภูมิประเทศ ด้าน ด้านหน้าที่หมายถึงทิศใต้สองร้อยเมตร แนวจำกัดการรุก บริเวณหลัง ที่หมายทิศสามสิบห้าเมตร แนวโอนการรบ คือแนวจำกัดการรุก กฎการปะทะ ใช้ กำลังในการปฏิบัติให้น้อยเท่าที่จำเป็น และบรรลุภารกิจ หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างและการสร้างความบาดเจ็บ ให้กับพลเรือนในพื้นที่
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยมาศชั้นปีที่สองตอน มทหนึ่งเลขที่สิบเก้า คำสั่งยุทธการการเข้าตีในเวลากลางคืน
ทั่วไป ยุทโธปกรณ์และสิ่งบริการ
สวัสดีครับ ผมหมู่ตัวเล็กที่หนึ่ง
สปหนึ่งสปห้า
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ภารกิจใน
การขนส่งใช้เป็นกระสุนและ รถทัวร์อย่างละหนึ่งคัน
สถานการณ์ข้าศึกการติดต่อกำลัง
การส่งกลับสายแพทย์ส่งกลับ
ข้าศึกจัดกำลังประมาณ
ใช้ทางพื้นดินเป็นหลัก
หนึ่งหมื่นฐานราบประกอบด้วย
หากฉุกเฉินใช้ทางอากาศ
สองหมู่ปืนเล็ก
กำลังพล
หมู่ปืนกลหนัก
ทุกนายรักษายอดกำลังพล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเดิม รายงานสถานภาพกำลังพลประจำไม่เกิน
ย้ายมาจากบ้านท่ามะปาง
สิบแปดศูนย์ศูนย์
ที่บ้านเขาดิน
การทดแทนกำลังพล
สร้างสภาวะที่
หลังจาก
ต่อการลุกพยายาม
การยึดที่หมาย
ของ
การจับเชลย
ของกำลังพลส่วนใหญ่ต่อไป
ปฏิบัติตามหลักห้าเอส การส่งกลับเชลยโดยใช้วิธีเดินเท้า
ข้าศึกวางแผนว่า ข้าศึกวางกำลังบริเวณบ้านเขาดิน
กิจกรรมพลเรือน
คิวอาร์เก้าศูนย์
ห้ามทำลาย พืชไร่หรือ
จุด
รื้อถอน
คิว
สินค้าของราษฎร
เก้า
การอพยพ
สามารถ
ให้ประชาชนกับ
ตามแบบ
เจ้าหน้าที่พลเรือน
ขวัญดี สามารถเพิ่มเติมกำลัง
การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาเมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้วผบ.หมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ
ข้าศึกตั้งรับ
จากแนวปรับรูปขบวนเป็นต้นไปผบ.หมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ เมื่อยึดที่หมายได้ผบ.หมู่จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอและขอ ในระหว่างการเข้าตีถ้าหากผบ.หมู่ไม่สามารถสั่งการได้ ให้หัวหน้าชุดยิง และหัวหน้าชุดยิงขอสั่งการแทนตามลำดับ การสื่อสารระหว่างการเคลื่อนที่หลักเป็นสายรอง โดยพลนำสาร หลักการเริ่มปะทะก็ใช้เป็นหลักทางวิทยุสายรอง โดยพลนำสาร ความถี่วิทยุใช้ความถี่หลัก สี่พันเก้าร้อย ความถี่รองใช้ ห้าพันสองร้อย คำสั่งเปลี่ยนคลื่นของความถี่ให้ใช้ยกล้อ นามเรียกขาน ผบ.หมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้แม่ทัพ รองผบ.หมวดใช้กุนซือ ผบ.หมวดปืนกลใช้เกาทัน ผบ.หมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้ศูนย์ขุนศึกศูนย์หนึ่ง ผบ.หมวดปืนเล็กที่สองใช้ขุนศึกศูนย์โท ผบ.หมวดปืนเล็กที่สามใช้ขุนศึกศูนย์สาม สัญญาณบอกฝ่าย สัญญาณผ้าสีเหลี่ยมสีขาวอ่อน พับรอบแขนซ้าย เสียงสัญญาณถามจากดาวตอบอาร์มทอง ทัศนสัญญาณถามเร่งความเร็ว ตอบหยุดยิง สนะสัญญาณเคลื่อนที่จากการยิงใช้พลุสีแดง สนะสัญญาณเข้าตะลุมบอลใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้แนวนกหวีดสามครั้ง สำหรับกำลังพลนายใดที่สงสัยเนี่ยสามารถสอบถามได้เวลานี้ หากไม่มีแล้ว ขณะนี้เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้